สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวานตอน เย็นมาลงข่ายไว้ห้าปากนะครับในแม่น้ำวัง เป็นข่ายปลาใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ หกเซนเจ็ดเซนแปดเซน แล้วก็ สิบเซนนะครับห้าปากนะครับท่านผู้ชม พามาเก็บนะครับตอนลงไม่ได้ถ่ายให้ดู เรามาลุ้นด้วยกันตอนเก็บเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นข่ายปลาใหญ่ล้วนๆ ติดตามมาครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เก็บข่ายมาสามปากแล้วนะครับนี่เพิ่งได้ซ็อกเกอร์สองตัว ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ เหลืออีกสองปากครับตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้เป็นมองซิ่งไซส์ สิบสองหกสิบสอง แล้วก็ตรงนู้นอีกปากหนึ่งเป็นมองซิ่งไซส์ สิบสี่เจ็ดสิบสี่นะครับ เมื่อวานผมเก็บปลาปากนู้นปากเดียวนะครับได้ไปเกือบแปดโลนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเมื่อวานมาลงคนเดียว ลงเสร็จแล้วก็เห็นปลามันดิ้นดึงทุ่นกระตุกกระตุกเลยลงไปเดินตรวจตีนข่ายดู ได้ไปเกือบแปดโลครับเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็มาลุ้นสองปากนี้ด้วยกันครับเป็นสองปากที่ปลาน่าชนที่สุดละ ติดตามมาครับท่านผู้ชม เห็นปลาติดแล้วครับท่านผู้ชม ปลาสร้อยใหญ่ครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ นี่ปลาสร้อยใหญ่เมื่อวานปลาแบบนี้ได้ไปหลายตัวนะครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ท่านผู้ชม ตัวเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนู้นก็มีชนนะครับผมยังไม่ได้เก็บมาเก็บไอ้ตัวใหญ่ก่อน นี่ครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ โอ้โห เป็นโลครับไอ้ตัวนี้ โอ้โหเพิ่งชนนะครับ ยังไม่พันดีเลย นี่ครับ เป็นโลครับตัวนี้ เรียบร้อยครับพี่ใหญ่เรา อืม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  นี่มาอีกตัวแล้วครับ เราฝากความหวังไว้กับสองปากสุดท้ายนี่แหละครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ไปเก็บแปดเซน สิบหก แปดสิบหกก็ไม่ชนนะครับมองซิ่ง มาชนหกเซนเดี๋ยวเราไปลุ้นเจ็ดเซนกันต่อเก็บหกเซนก่อนครับ ส่วนเก้าเซนสิบเซนก็ไม่ชนเลย อืมปลาดุกครับปลาดุก อืมตายครับ อืมอืมอืมใหญ่แรงดีใหญ่แรงดี โอ้ปลานิลใหญ่ครับท่านผู้ชม ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ นี่ครับเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดู นี่โอ้โหตาย ตายครับนิลใหญ่ตาย เพิ่งตายเองตัวยังดำอยู่เลยนะครับ นี่ครับใหญ่ ไม่น่าตายนะชนผิวน้ำ แต่เพิ่งตายนะครับตัวยังอ่อนอยู่เลย นี่ครับใหญ่ๆ โอ้โหตะเพียน ตะเพียนพาผม ตะเพียนพาไข่ผมไปชนไปพันหญ้าเต็มเลย เริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลาอะไร โอ้โห สร้อยใหญ่ สร้อยใหญ่ครับท่านผู้ชมตะเพียนใหญ่ครับ ตะเพียนใหญ่อีกหนึ่งแต้ม โอ้ นี่ครับโอ้โห เบลเลอร์เลย เบลเลอร์เลยท่านผู้ชม ตะเพียน อ่อนแรงนะครับชนนานแล้วไอ้ตัวนี้ นี่ครับใหญ่ใหญ่ ปลาสร้อยแอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ น้ำมันลึกครับยกดูไม่ค่อยทั่วถึง อืมปลาสร้อยไซส์สวยๆเลยครับ ปลาดุกไซส์สวยครับ ปลาดุกเยอะนะครับหมายนี้ ผมมามัดเบ็ดทีไรก็ไม่พลาดปลาดุกนะครับ หมายนี้หมายเดียวกับหมายที่เรามาลุยมัดเบ็ดนะครับ แม่น้ำวัง อืมฮะแต่วันนี้ผมลุยใส่ข่ายกลางแม่น้ำเลยน้ำก็จะลึกหน่อยนะครับ บางช่วงก็ตื้นบางช่วงก็ลึกนะครับน้ำในแม่น้ำวัง อืมปลาดุกไซส์สวยครับ นี่ครับปลาสร้อยไซส์สวยอีกแล้ว ได้หลายตัวแล้วนะครับปลาสร้อยไซส์สวยเรา อืม อืม ตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวยเรา ตะเพียนไซส์นี้เยอะนะครับเนี่ย ปลดยากหน่อยครับมองซิ่ง ตะเพียนไซส์เนี้ยเยอะมากครับ นี่ ช่วงท้ายไข่เรามาได้ปลาดุกอีกหนึ่งตัวนะครับ ปลาดุกไซส์สวยเลย เพิ่งตายครับ ตัวยังสดยังดำอยู่เลย ได้หลายตัวแล้วเนี่ยปลาดุกเรา นี่ครับไซส์สวยด้วย อืม เยอะแล้วนะครับปากเดียวนะเนี่ย <laughs> ปากเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปาก เจ็ดเซนกันต่อ นี่ปากสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ปากสุดท้าย เจ็ดเซนครับปากนี้ เห็นแล้วครับเห็นปลาดุกแล้วครับ อือหือนี่ครับท่านผู้ชมปลาดุกใหญ่ ตัวเหลืองอ๋อยเลยครับ นี่ได้แล้วครับ นี่ ได้เยอะแล้วนะครับ ปลาใหญ่ สู้มืออยู่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ปลาอะไร ยังไม่เห็นตัวครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ตะเพียนใหญ่ครับ ตะเพียนใหญ่ครับท่านผู้ชม เห็นตัวแล้ว โอ้โห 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 ไม่ใหญ่เท่าไรแต่แรงดี แต่ก็ใหญ่อยู่ครับไซส์นี้ แรงดีมากผมนึกว่าปลาตัวใหญ่ อืมออกมาแล้วครับ ลงไป มาตัวเดียวเหรอเนี่ยมึงอะ ตะเพียนใหญ่อยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชม โอ้โหตรงนี้ก็ใหญ่ นี่ ชนดีนะครับเจ็ดเซนนี่ มองซิ่งเจ็ดเซนเนี่ยชนดีมากครับท่านผู้ชม สิบสี่เจ็ดสิบสี่ เมื่อวานผมลงเสร็จ ผมเดินกลับผมเห็นทุ่นมันกระตุกกระตุก เลยเดินลงมาปลดปากนี้ปากเดียวนะครับ ได้ไปเจ็ดโลกว่า เกือบแปดโลนะครับปากนี้ปากเดียวเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเพราะเมื่อวานมาคนเดียวกะจะมาลงเฉยๆกะไม่ปลดปลา เห็นทุ่นมันกระตุกเยอะเลยลงปากนี้นะครับ อือหือ นี่ครับ ข้างหน้าอีกครับ นี่มาคู่เลยท่านผู้ชม นี่ครับ ออกมาแล้ว เอ้ยเอ้ยจะหลุดจะหลุด อืม เขียนใหญ่อีกแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็นปลาดุกใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ นี่ครับ นี่ใหญ่ใหญ่ นี่ครับ แดดเดียวได้อยู่ครับ ยังไม่เน่า อืม ลงไป เก็บข่ายหมดแล้วครับท่านผู้ชม ข่ายก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้แหวกร่อง ผมลงตามแนวหญ้าเลย เอามือแหวกแหวกเอาขาแหวกแหวกแล้วก็ ใส่ข่ายลงไปเลย ก็หญ้าจะเลอะๆหน่อย นี่ครับปลาเรา เยอะนะครับนี่ เป็นสิบโลนะครับ เดี๋ยวผมเทให้ดู เก็บข่ายก่อน นี่ แล้วผมเทปลาให้ดูครับท่านผู้ชม ได้แต่ไซส์ใหญ่ๆครับวันนี้ เป็นสิบโลนะครับเนี่ย เป็นสิบโลเลย นี่ครับ นี่ นิลใหญ่ตะเพียนใหญ่ นี่ครับ นี่ นู่นไอ้ตัวนู้นไปนู่นละ วันตอนเดินตรวจตีนไข่ก็ได้ไป เจ็ดโลกว่า นะครับอันนี้ก็ประมาณสิบโลได้นะครับนี่ รวมแล้วทั้งเมื่อวานตอนตรวจตีนไข่แล้วก็ตอนเก็บตอนเช้าวันนี้ก็ อยู่ประมาณเกือบยี่สิบโลนะครับท่านผู้ชม สิบเจ็ด สิบแปดโลประมาณนั้นนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผลงาน โอ้ยแรงดีครับตะเพียน กับผลงานของเราถือว่าโอเคครับ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ก็ปลานิลใหญ่ครับนี่ตายเพิ่งตาย เมื่อวานไม่ได้เดินตรวจนะครับไม่ได้เดินตรวจตีนปากนี้ คงชนตั้งแต่ตอนลงใหม่ๆ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรต่อ คอยติดตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ